สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ วิธีตกปูค่ะ พี่น้อง ได้หลายเติบแล้ว กำลังสิเริ่ม มาเด้อค่ะ มาตกปูนำกัน ตัวเองเอาเชือกนี้สิ นู่นน่ะ เป็น 10 เลยเนี่ย ได้แอคชั่น น่ะ เป็น 10 เลย เชือกเนี้ย อ่ะ เขาจะเอาช็อตเด็ดให้ เอาดึงสายมันค่อยๆ มาแล้วก็ตักเอา เออ ได้ไหม ได้กี่ตัวเชียว นี่ นี่มันหนีเหรอ เหรอ โอเค บางทีมันไอ้นี่ไง มันน้ำขึ้นเยอะๆ หน่อย มันกำลังมา Wir können da gehen.
Rechts ist flacher. War eben auch eine ganz
ฮะ
Da hatte ich eben, ja.
Wir können auch da andere Seite, wo wir waren da. ตรงสะพานน่ะ กำลังพอดี
Ja, nicht so, ist ein bisschen flacher und
Ja,
wegen der Steine kann man da nicht so gut.
โอเคค่ะพี่น้อง เข้าไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ